หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ครูบาอาจารย์นะครับ เมตตามาช่วยดูแลความสะอาดกุฏิที่พักนะครับ บุญน้อยนะครับนี่ แต่ว่าอาศัยบารมีครูบาอาจารย์นะครับนี่ เหมือนมาทำใหม่เลยนะครับนี่ <laughs> เด้อนะครับ กุฏิที่สูงนะครับ โอ้ มีประตูลับด้วยนะครับ แต่ห้ามเปิดออกไปนะครับนี่ <laughs> เพิ่นเปิดไปไสนี่ประตูนี่เหรอ
<laughs> เรียบร้อยแล้วครับนี่
เรียบร้อยแล้วติ
เรียบร้อยครับ
โอ้
ยามเช้าอย่าเผลอหลงบานเด้อครับ จงเปิดบานนี้เด้อครับ
ประตูพิเศษนะครับเนี่ย
ประตูพิเศษครับ
เด้อนะครับ ทางขึ้นมาก็พิเศษนะครับ
น้ำยาล้างห้องน้ำเอาไป
เด้อ นึกถึง
เออ เขาไปเอาอยู่
ไม่ นะครับ ว่าตอนแรกว่าจะแย่งกุฏิหลวงปู่ช่วยนะครับ ตรงใกล้ๆ ลานธรรมนะครับ แต่มานึกถึงคนอายุมากนะครับ ว่าคงจะลำบากมาไกลนะครับ
โอ้ย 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 โอ้ย
ยัง
โอ้ย กับแก่ กับแก่
โอ้ย
โอ้ย กับแก่อยู่หน้าต่างครับ
อู้ คือเป็นตาย้านแท้
สามสี่ตัว
บ่ครับ มันบ่มีคนอยู่เลยมาอยู่
บ่มีแดร็กคูล่าบ่ฮะ
บ่ครับ เปิดนี่ เปิด
เออ นะครับ นี่นะครับ ครูบาอาจารย์จากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นี่ ทำความสะอาดให้นะครับ
ถ้ามันแจ้งมันก็บ่มาแล้วครับ
นะครับ สภาพกุฏินะครับนี่ ผู้ใดจะมาเป็นเจ้าภาพให้นะครับ พระอาจารย์สการอรัญ ขิปปาภิญโญนะครับ วัดภูดินถิ่นธรรมนะครับ
แจ้งครับ
เด้อนะครับนี่ กุฏิก็ชำรุดนะครับ นานหลายปีนะครับนี่ โอ้ เห็นมานานแล้วนะครับ 10 กว่าปีแล้วนะครับ หลังนี้นะครับนี่ นะครับ คนไม่อยู่ตุ๊กแกก็เลยมาอยู่แทนนะครับ
ตุ๊กแกอยู่ด้วย
สูงนะครับ นี่ครูบาอาจารย์เมตตานะครับ ทำความสะอาดนะครับ โอ้ นะครับ นี่ไฟยังไม่มีนะครับนี่ ไฟยังไม่มานะครับนี่ เป็นช่างไฟอยู่บ่นี่ ช่างไฟยังไม่มานะครับ
เออ ช่างไฟมาไป เขาจะมากด
นะครับ มีแต่ช่างทำความสะอาดมาก่อนนะครับนี่
เออ ช่างไฟมาก่อน
นี่นะครับนี่ อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของครูบาอาจารย์นี่นะครับ เมตตามาช่วยนะครับ ทำความสะอาดให้นะครับ จัดสถานที่พักนะครับ เด้อ ยังไงยังไงก็ให้สามตัวสองตัวก็ได้นะครับ จะได้บอกญาติบอกโยมให้แม่นๆ นะครับ แล้วก็รวยๆ ด้วยกันนะครับ
สามตัวสองตัวครับ
ตุ๊กแก
แกครับ สามตัวสองตัว
อย่าละเมอดิครับ
นี่ยัง
อย่าละเมอนะครับ
นี่นะครับ ครูบาอาจารย์มาช่วยดูแลนะครับนี่ ทำความสะอาดช่วยนะครับ เพื่อให้อยู่สะดวกสบายขึ้นนะครับ แต่น่ากลัวเหลือเกินนะครับนี่ ถ้าฝันดีจะลงเฟซให้ดูอยู่นะครับ ถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> บ่มีเจียเนาะ
หอมก่อน
นี่นะครับ บริเวณรอบๆ นะครับ โอ้
เอาหอมเลยวะ
เดิมไม่ได้มาปฏิบัติธรรมกับครูบาอาจารย์นะครับ มาทำหน้าที่ถ่ายภาพนะครับ ถ่ายภาพถ่ายรูปนะครับ ท่านก็เลยให้มาอยู่ไกลๆ เพื่อนนี่นะครับ ไม่ให้ไปใกล้เพื่อนนะครับ